ครับ มาดูวัตถุประสงค์ที่สองนะครับของการเดินหมากทแยง วัตถุประสงค์ที่สองเนี่ยเป็นการเดินเพิ่มลมหายใจให้กับกลุ่มหมากของตัวเองนะครับ อย่างในรูปนี้นะครับ ลองมาดูหมากดำนะครับสามเม็ด สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีอยู่แค่สองลมหายใจเท่านั้นเอง ในขณะเดียวกันเนี่ย เราต้องสู้กับ ขาว คุณจิ้นใช้เครื่องหมาย X ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ย ขาวมีอยู่สามลมหายใจ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าดำเนี่ยลมหายใจน้อยกว่า คราวนี้ดำจะมีวิธีการจับกินขาวยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราเดินธรรมดานะครับ นั่นก็คือ เดินปิดลมหายใจเขาธรรมดาเนี่ย ขาวก็จะปิดลมหายใจของดำด้วยนะครับ อันนี้เป็นการสู้กันธรรมดานะ คราวนี้มาดูกันนะครับ เราก็ยังมีสองลมหายใจเท่าเดิมนะ เพราะว่าเราเป็นดำนะครับ ส่วนขาวเนี่ยก็จะมีสามลมเท่าเดิม เพราะฉะนั้นต่อให้เราเบียดเข้ามาอย่างนี้นะครับ ดำก็ มีสองลมเท่าเดิมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นขาวก็อาตลิ รูปนี้ดำตายก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าลมหายใจเราน้อยกว่า สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องเดินหมากเพิ่มลมหายใจนะครับ หมากเพิ่มลมหายใจในที่นี้นั่นก็คือการเดินหมากทแยงนั่นเองครับ เราเดินที่ดำหนึ่งตรงนี้นะครับ ขาวเล่นได้ที่ A กับ B เท่านั้น คราวนี้มาดูกันนะครับ ในแต่ละจุดเนี่ยเราสามารถที่จะจับกินขาวได้ก่อนหรือเปล่า เช่นขาวเดินที่ A ดำทำไงครับ ดำก็ผ่าหมากครับ ที่ดำสาม ขาวเดินออกมาดำก็ปิดครับ ขาวอาตาลิ รูปนี้นับลมหายใจนะครับ อย่าไป หลงกลนะครับ ตรงนี้เนี่ย ขาวสี่เม็ดนะครับ มีอยู่แค่สองลมหายใจเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ อาตาลิกลับตรงนี้ได้นะครับ อาตาลิไปปุ๊บเนี่ยทำให้ขาวเนี่ยมีอยู่แค่ลมหายใจเดียว ถ้าขาวกิน ดำก็กินคืนได้เลยนะครับ เพราะว่าท่านี้เป็นท่า snap back นะครับ สามารถกินคืนได้ทันที แต่ว่าเมื่อกี้ข้อควรระวังนะครับ ก็คือเมื่อขาวอาตาลิที่หกแล้วเนี่ยดำห้ามเชื่อมเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้าดำเชื่อมเนี่ยดำจะมีอยู่แค่สองลมหายใจ ส่วนขาวเนี่ยสามารถมาเชื่อมกับเพื่อนได้ทำให้เพิ่มกลายเป็นสามลมหายใจนะครับ อย่างนี้ดำชุดนี้ไม่รอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องตัดเลยนะครับ อย่างนี้ได้กินชัวร์นะครับ แล้วก็การเดินหมากเด็ดนะครับ ท่าแรกก็คือท่าทแยงใช่ไหมครับ มันสามารถที่จะ ใช้หมากเด็ดอันอื่นผสมกันได้นะครับ อย่างเช่นเราเดินที่ดำเจ็ดตรงนี้ เมื่อกี้ครูจิ้นบอกแล้วว่ามันเป็นอีกหมากเด็ดท่าหนึ่งเขาเรียกว่า snap back นะครับ สามารถกินคืนได้ทันที นะครับ ย้อนกลับไปนะครับ เมื่อกี้พอเราเดินที่ดำหนึ่งเนี่ย มันก็เกิดทางเลือกที่สองนะครับ ก็คือเดินที่ B มาดูกันนะครับ ถ้าเกิดว่าขาวเดินที่ B เนี่ยดำจะทำยังไง ดำก็จะเชื่อม ขาวปิดลมหายใจครับ รูปนี้เราจะใช้หมากเด็ดพ่วงอีกท่าหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าท่าโทอินนะครับ หรือโยนให้กินนะ โยนมาที่นี่นะครับ เพื่อเป็นการลดลมหายใจ กินเสร็จปุ๊บเราอัตริ ขาวเชื่อม อ๋อเดี๋ยวคุณจิ้นเร็วไปนะครับ โยนไม้กิน กิน อัตริอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าขาวเชื่อมเนี่ยขาวก็จะมีอยู่แค่สองลมหายใจ แล้วก็ดำก็อัตรินะครับ รูปนี้ขาวเดินไปก็ไม่รอดนะครับ สุดท้ายก็มีแค่ลมเดียวแล้วก็จะโดนจับกินนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าไม่ว่าขาวจะเดินที่ A หรือที่ B ยังไงก็ไม่รอดทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าเริ่มแรกเนี่ยเราต้องเริ่มจากหมากเด็ดโดยการเดินหมากทแยง เพื่อเป็นการเพิ่มลมหายใจให้กับกลุ่มหมากของเรานะครับ คราวนี้มาดู ข้อที่สองนะครับ รูปนี้ครับดำทำยังไงดีครับ รูปนี้นะครับลองวิเคราะห์หมากดูนะครับ ก็คือ ดำเนี่ยสี่เม็ดนะครับ มีอยู่สองลมหายใจ สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แต่ว่า เราก็ จับตัวประกันอยู่ตรงนี้อยู่นะครับสองเม็ดตรงนี้เนี่ยของขาวแทนด้วยเครื่องหมาย X นะครับ ตรงนี้ก็มีอยู่แค่สองลมหายใจเท่าเดิมนะครับ แต่ว่ารูปนี้เนี่ยเราคง ไม่กินธรรมดาแบบนี้นะ ถ้ากินธรรมดาแบบนี้เนี่ยขาวก็เชื่อมกลับบ้านโดยการอัตรินะครับ ใช้ท่าสควีซนะครับเนี่ยทำให้เรากินแล้วก็อัตริอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็รักษาแผลอย่างนี้เนี่ยดำ ไม่เหลืออะไรในมุมเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ดำคงไม่เลือกแบบนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็รูปที่มักจะเดินผิดกันบ่อยๆนั่นก็คือแทนที่จะจับกินสองเม็ดใช่ไหมครับ เมื่อกี้เรารู้สึกว่าเอ๊ะอย่างนี้ขาวก็กลับบ้านได้ง่ายๆเราดำไม่เหลืออะไร งั้นจับกินก่อนเลยดีไหม รูปนี้ก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่า ขาวจะอัตริก่อน พอเชื่อมเสร็จขาวก็ปิดลมหายใจของดำทำให้ดำเนี่ยต้องมาจับกินสองเม็ดอยู่ดีนะครับ แล้วก็อัตริ แล้วก็โยนอีกทีนะครับให้เป็นห้องปลอมแน่นอนต่อให้เรากินไปชุดตรงนี้เราก็ไม่สามารถตัดได้แล้วนะครับ อย่างนี้ขาวก็ได้ มือนำไปเดินที่อื่นแล้วนะครับ เพราะว่ายังไงดำก็แทงไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดแทงลงมาที่ เอ สี่ ตรงนี้ ลดลมหายใจตัวเองแล้วโดนกินนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะแทงได้ต้องเชื่อมก่อน แต่ถ้าดำเชื่อมขาวก็เชื่อมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าก็คล้ายๆกับลูกก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือดำก็ไม่เหลืออะไรเช่นเดิมนะครับ แล้วหมากเด็ดท่าไหนล่ะที่ดำต้องใช้ครับ นั่นก็คือการเดินเพิ่มลมหายใจโดยการเดินหมากทแยงนะครับ โดยการเดินที่ เอ สี่ นะครับทแยงออกมาจากกลุ่มที่เราต้องการเดินเพิ่มลมหายใจนะครับ คราวนี้พอเดินออกมาเนี่ย ขาวสามารถเดินได้สองแบบนะครับ เดินที่ A หรือเดินที่ B มาพิสูจน์ทีละกลุ่มนะครับ ถ้าเกิดขาวเดินที่ A ล่ะเกิดอะไรขึ้น ขาวเดินที่ A เพื่อเดินลอดเนี่ยก็คืออัตริใช่ไหมครับ เราก็ทำให้รูปร่างเขาเนี่ยกลายเป็นรูปร่าง เอ่อเขาเรียกหมากหนักนะครับ บีบทำให้รูปร่างเขาไม่ดีนะครับ ให้เขากิน บีบอีกทีหนึ่งให้เขาเชื่อม สังเกตดูนะครับ หมากของขาวเนี่ยไม่ได้แต้มเพิ่ม แล้วก็เชื่อมกันทำให้กลุ่มนี้เนี่ยหนักขึ้น เพราะว่าเวลาที่โดนไล่จับกินนะครับ ชุดนี้มูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าหมากมันเชื่อมกันมากขึ้นนั่นเอง หลังจากนั้นครับ ดำก็เดินจับกินสองเม็ดครับ แล้วก็สกัดจุดนะครับ ตรงนี้จับกินที่ถูกด้วยนะ จับกินผิดนี้ขาดทุนหมดเลยนะครับ พอสกัดจุดที่นี่เนี่ย ขาวเชื่อม ดำก็ปิดลมหายใจนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเขาเบียดขึ้นมาตรงนี้ห้ามหลงกลเด็ดขาดนะครับ เราจะใช้วิธีการเบียดที่นี่ แล้วก็ถ้าเกิดขาวเชื่อมดำก็ปิดจากด้านนอกนะครับ ตรงนี้จับกินได้เรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้มาดูคุณจิ้นจะเดินให้จบรูปเลยนะครับ เผื่อว่าใครอยากจะรู้ว่าชุดนี้ตายหรือเปล่า ถ้าเดินอัตลิที่นี่ล่ะทำไง เราก็อัตลิกลับได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าถ้าเขากินไปเนี่ย เราก็กินคืนได้เลยนะครับ เพราะว่าท่านี้เป็นท่า snap back นะครับ โอเคครับ ย้อนกลับไปรูปเมื่อกี้นะครับ เพราะว่ามันมีทางเดินได้สองทางสำหรับขาวนะครับ พอเราเดินทแยงเป็นการเพิ่มลมหายใจปุ๊บ ขาวบอกว่างั้นขาวเดินที่ B แทนไม่เดินที่ A ละ ถ้าเดินที่ B จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ก็ดำก็ต้องจับกินแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถไปสร้างลอดข้างในได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับกินสองเม็ดนี้ละ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือขาวข้างในมุมนะครับ ไม่สามารถที่เชื่อมกับเพื่อนด้านนอกได้ ถ้าเขาอัตลิเราทำไงครับ ก็กินครับ โยนมาเราก็กิน เขาอัตลิเราก็เชื่อมนะครับ รูปนี้เนี่ยเขาจะบีบให้เรากลายเป็นหมากหนักนะครับ โดยการเชื่อมกันให้หมด แล้วก็เขาค่อยมาเดินลอดนะครับ แต่รูปตรงนี้เนี่ยเรามาเปรียบเทียบนะครับ รูปตรงนี้เนี่ยดำเป็นหมากที่ดีนะครับ ต่างจากรูปที่เดินผิดครั้งแรกเลยจำได้ไหมครับ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยขาวรอดแล้ว แต่ว่าในรูปนี้นะครับ ขาวด้านนอกเนี่ยยังไม่รอด ต่อให้ตรงมุมรอดไปเนี่ยยังไงก็ตาม แต่ถ้าข้างนอกตายเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ต่อให้ไม่ตายก็จะโดนเป็นเป้าโจมตีเพื่อค้ากำไรต่อไปในอนาคตด้วยครับ เพราะฉะนั้นในรูปนี้เนี่ยดำดีกว่าขาวค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ ครับ ข้อนี้ครับ ดำต้องเพิ่มลมหายใจนะครับ โดยการช่วย สอง เม็ดตรงนี้นะครับ สอง เม็ดสามเหลี่ยม คราวนี้เนี่ยเราจะช่วยยังไงล่ะครับ โดยทั่วไปนะครับที่เห็นบ่อยๆนะครับ ก็คือดำเนี่ยมักจะเบียดที่นี่ แต่ว่าขาวก็สามารถแทรกหมากเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ โดยการใช้วิธีการพาหมากออกมาดำไม่สามารถอัตริที่นี่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการลัดลมหายใจตัวเองแล้วโดนกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยดำก็ต้องเดินที่ อี หนึ่ง นะครับ รับข้างล่างแทน ขาว เอ่อพอรับข้างล่างแทนใช่ไหมครับ พอเชื่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยดำก็ต้องเชื่อมด้วยเพราะโดนอัตริใช่ไหมครับ ขาวอัตริดำเชื่อมขาวตัด เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปนี้ดำตายทั้งหมดนะครับคราวนี้ดำสามเหลี่ยมจะเดินให้รอดทำยังไงครับ ก็ต้องเดินเพิ่มลมหายใจครับ การเพิ่มลมหายใจไม่จำเป็นต้องเพิ่มจากหมากของตัวเองก็ได้นะ การเป็นการทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยไม่สามารถที่จะเดินปิดลมหายใจเราได้ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มลมหายใจวิธีหนึ่งนะครับ ลองมาดูนะครับ นั่นก็คือการเดินมาทแยงนะครับ เดินที่ อี หนึ่ง พอเดินที่นี่เสร็จแล้วเนี่ย ขาวถ้าขาวต่อลงครับ ดำทำไงครับ ดำก็ปิดลมหายใจขาวปิดมาอีก ดำก็ปิดที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็ขู่ตัดไปในตัวด้วย แน่นอนครับ ถ้าขาวเชื่อม ดำก็ปิดลมหายใจจากจากด้านนอกนะครับ คราวนี้เนี่ย ขาวโดนล้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนดำเนี่ยสามเหลี่ยมจำได้ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยจากสองลมหายใจตอนนี้เพิ่มมาเป็นสามลมหายใจแล้วนะครับ เหตุผลเพราะอะไรครับ เหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดขาวจะกินนะครับ ขาวต้องเดินจากด้านซ้ายเท่านั้น เดินด้านขวาไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเดินด้านขวาเนี่ยลองดูนะครับ จากเดิมเนี่ยด้านขวาตรงนี้มีอยู่ทั้งหมดหกเม็ดนะครับ ที่เราเดินสอง สี่และหกตรงนี้ครับ มีอยู่ทั้งหมดหกเม็ดตรงนี้มีแต่ว่าเรามีอยู่แค่สองลมหายใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปิดลมหายใจที่ อี สอง ก่อนเนี่ย เราจะเหลืออยู่แค่หนึ่ง แล้วอย่างนี้ก็จะโดนจับกินแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขาวจะเดินใช่ไหมครับ ขาวก็ต้องเดินต่อลงมาที่ ซี หนึ่ง ก่อน เพราะลงที่ ดี หนึ่ง ไม่ได้ ถ้าลงมาตรงนี้ก็โดนกินเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเดินต่อลงมาที่ ซี หนึ่ง ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อยมาตะลิ แล้วจึงค่อยกินได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเดินทั้งหมดสามครั้งนะครับ นั่นก็คือดำมีอยู่ทั้งหมดสามลมหายใจนั่นเอง และแน่นอนครับถ้าเกิดขาวลงที่ ขาวแปดตรงนี้นะครับดำก็ปิดลมหายใจก่อนนะครับเพราะว่าลมหายใจของขาวเนี่ยมีอยู่แค่สองลมหายใจพอปิดก็เหลือหนึ่งอย่างนี้ดำได้กินก่อนนะครับ ที่เราทำอย่างนี้ได้เพราะว่าการเดินที่ดำหนึ่งตรงนี้เป็นการเพิ่มลมหายใจให้กับกลุ่มหมาก สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ สองเม็ดก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใน คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ